เอาคุณผู้ชมค่ะ ถ้าพูดถึงนักแสดงรุ่นใหม่ไฟแรง หล่อออร่า มีเสน่ห์น่าค้นหา
นี่ โอ้โฮ
คุณผู้ชม คุณผู้ชมคิดถึงใครคะเออ
ค่ะ
คุณผู้ชมนี่นาทีนี้ขอยกให้สองคนนี้เลย เก่งหฤษฎ์ค่ะกับน้ำปิงนภัสกรคุณผู้ชม บอกเลยว่าโอ้เห็นทีแล้วใจละลาย
อืม มัดรวบมาเลยค่ะ เออ
ล่าสุดทั้งสองคนเปิดใจไม่เดี่ยวกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ ถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของตัวเอง กว่าจะปังขนาดนี้คุณพี่ครับ มันไม่ใช่เรื่องอื่นเลย
เออ
มันไม่ใช่เรื่องฝีมือการแสดงอย่างเดียวสำคัญเลยคือต้องพึ่งพาอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละครับ
ค่ะ นี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเชอรี่อันนี้เขา
นี่เขา Gen ใหม่เขาก็ต้องพึ่งสายมูแล้วนะ
เขา Gen Z เลยนะเนี่ยเออ
นี่
ทั้งคู่บอกว่าผมเนี่ยเป็นเด็ก Gen Z นะ ยิ่งต้องมูเลยครับพี่ เวลามีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเนี่ยไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร อย่างแรกที่ทำเลยคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
ค่ะ
พนมมือขึ้นมา
เออ
แล้วท่องเลย แล้วขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยลูกด้วยก่อนเลย
บทไหนดีจ๊ะ
เท่านี้บอกเลย
อืม
Gen Z สบายใจแล้วเออ
ค่ะ
ทั้งคู่ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าทุกวันนี้มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเวลาไปขอพรหรือว่าบนบานศาลกล่าวอะไรแล้วนะ
ค่ะ
มักจะสำเร็จแต่ใดๆอืมผมขออุบเอาไว้ก่อน ว่าไปที่ไหนว่าขออะไร
ค่ะ
เพราะถ้าคนรู้เยอะเนี่ยคิวขอพรมันจะยาวเอาเออนะคะ
เออ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องปรบมือรัวๆนะคะ แล้วขอแสดงความยินดีด้วยคือ ทั้งน้องเก่งและน้องน้ำปิงเนี่ยทั้งคู่มีชื่อเข้าชิง ไทยรัฐที่สุดแห่งปี
นี่ไงเอ
สองพันยี่สิบห้า
อ คนเลิศ คนเลิศ
สาขาคู่จิ้นชายชายแห่งปีแล้วก็อีกหนึ่งสาขาที่น้องเก่งได้เข้าชิงด้วยนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือนักแสดงแห่งปี เอาเป็นว่าไปฟังเสียงของทั้งคู่นิดนึงค่ะ
ครับก็ดีใจฮะดีใจที่ที่ได้ติดโผด้วยฮะขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ที่ support นะครับทำให้เราติดโผด้วยฮะก็ดีใจคุณ
จริงๆไทยรัฐก็เป็นอีกสื่อหนึ่งที่เรามองว่าโหสื่อใหญ่ของประเทศไทยเลยเนาะแล้วก็การได้ติดโผในโผเนี้ยที่เราเห็นมาตลอดทุกปีว่ามีรุ่นพี่เราในวงการแบบ
ใช่ครับ
บี แอล Industry เนี่ยติดอ่ะมันเป็นอะไรที่แค่นี้ก็พวกเรา
ครับ
happy มากแล้วครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆคนไทยทุกคนเลยรวมถึง inter fan ด้วยฝันที่ไม่กล้าฝันไหมครับพี่เก่ง
ครับ ฝันที่ไม่กล้าฝันแต่อยากให้ฝันเป็นจริงจ้า
เฮ้ย
เฮ้ย ยังไงล่ะ
คุณผู้ชมบอกเลยนะคะ ทั้งเก่งและน้องน้ำปิงเนี่ยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ส่วนหนึ่ง
อืม
กำลังใจเนี่ยส่วนใหญ่คุณผู้ชมค่ะ
อันนี้จริง อันนี้จริง
เพราะว่าอะไรตอนนี้นะคะ ด้อมเนี่ยส่งกำลังใจส่งคะแนนมาให้เยอะทีเดียวนะคะ บอกเลยว่าช่วยโหวตกันหน่อยนะจ๊ะ ไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า คุณผู้ชม
ใช่ค่ะ อย่างที่บอกไปนะ แฟนคลับของน้องเก่งน้องน้ำปิงเนี่ยส่งแรงเชียร์กดโหวตให้น้องกันเยอะๆได้นะคะ เอาคุณผู้ชมมาดูผลคะแนนแบบเรียลไทม์กันหน่อยดีกว่านะ เพราะเชื่อเลยว่า เอฟ ซี ทุกบ้าน เอฟ ซี ทุกด้อมเนี่ยนะเขาส่งพลังกันแบบสุดหัวใจเลยคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะ มาดูอันดับอันดับคะแนนโหวตคู่จิ้นชายชายแห่งปีนะคะ สามอันดับเดี๋ยวขึ้นให้ดูก่อนเลยตอนนี้เอาจริงมันมีหลายคู่มากนะ
คุณ
นี่
สีนุนิว
สี่สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซีนุนิวค่ะ อันดับสอง
เออ
ตอนนี้ตามมาติดๆเลย ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้องเก่งแล้วก็น้องน้ำปิงอันดับสามนี่
ค่ะ
เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เจมีไนน์โฟร์ทและอีกหลายอันดับคุณผู้ชมคะ
อืม
เราต้องร่วมโหวตให้แบบทุกอันดับของเราไต่ขึ้นมาเป็นอันดับ หนึ่ง สอง สาม ให้ได้นะนี่
ค่ะ
มาต่อกันที่อันดับคู่จิ้นหญิงหญิงกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะสามอันดับแรกจัดมาเลยค่ะ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ น้องฟรีนน้องเบกกี้นี่นะคะ
โอ้โห
อันดับสองพี่อิงฟ้าแล้วก็ชาลอตตามมาติดๆใน ยี่สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะอันดับสามค่ะน้องมิวแล้วก็น้องเลิฟนะ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะส่วนอันดับถัดไปมีทั้งน้องหลิงออมน้องน้ำตาลฟิล์มนะคะแล้วก็อีกหลายอันดับเลยไล่กันให้ทันนะจ๊ะเอาไปกันต่อไปกันต่อคุณผู้ชมค่ะกับอันดับคะแนนโหวต
อืม
T-Pop แห่งปีค่ะสามอันดับแรกค่ะอันดับหนึ่งมาตอนนี้โอ้โหมาแรงจริงๆนะ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พี พี กริดนี่อันดับสองตามมาติดๆเลยไลแคน ยี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะอันดับสามค่ะบัสบัสมาแล้ว ยี่สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ สี่ ห้า หก ไล่มาตามลำดับนะคะเพื่อนๆช่วยโหวตกันหน่อยนะคะรักใครชอบใครให้เขาติด top three ไปเรื่อยๆโหวตกันไปเรื่อยๆเออ
อืม อันดับหนึ่งสองสามเนี่ยก็อย่านิ่งนอนใจและอันดับอื่นๆก็อย่าบอกว่าจะถอดใจต้องสู้ต้องโหวตกันคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าอะไรเราก็รักของเราอ่ะเออนะคะอ้าวคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงอยู่เลยจนชาวเน็ตตั้งคำถามว่าพี่เลิกกันจริงหรือเปล่าเออ
ใช่ อืม เออ อืม เออ
งานนี้เจอพี่หนิงปณิตาค่ะเจ้าตัวมีคำตอบมาให้คุณผู้ชมฟังดีๆนะในฐานะที่อยู่บ้านท้ายซอยด้วยกันค่ะนี่พอพี่หนิงรู้เรื่องราวนั้นปุ๊บค่ะก็รีบเข้าไปหาพี่ธัญญาเพื่อสังเกตสถานการณ์ทันทีเลยอันนี้เขาเรียกว่าเพื่อนบ้านที่ดีเพื่อนบ้านที่เป็นห่วงอ่าได้ความว่าอืมคุณผู้ชมพี่หนิงเนี่ยบอกไม่รับรู้ถึงความผิดปกติอะไรทั้งนั้นสถานการณ์เนี่ยมันอึมครึมไหมอืมก็ไม่นะแต่เรื่องทั้งหมดถามว่าเป็นห่วงความรู้สึกพี่สาวไหมเจ้าตัวตอบเลยว่าเป็นห่วงค่ะแล้วก็ตื่นตระหนกกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วยหลายคนก็บอกว่าครั้งนี้พี่ธัญญาจริงจังมากเลยนะเหมือนจะไม่กลับไปคืนดีแล้วอ่ะพี่พี่หนิงว่าไงบ้างเจ้าตัวค่ะก็ตอบได้แต่สั้นๆว่าแค่รอบ้านท้ายซอยเขาแถลงเองจะดีกว่านะเพื่อนหญิงพลังหญิงทำได้แค่ให้กำลังใจจะอยู่ข้างๆแบบนี้ไปเสมอค่ะ
เจอกันทุกครอบ
ถ้าสำหรับหนิงหนิงถ้าสำหรับหนิงหนิงไม่หนิงไม่รู้สึกความอึมครึมเพราะหนิงอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วตัวหนิงเองหนิงขำเออแล้วหนิงก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็ดีแหละอะไรเงี้ยสำหรับหนิงนะว่าทุกอย่างมัน มันเหมือนเดิมมันไม่ได้มีอะไรอะค่ะพวกเราเป็นผู้หญิงอะเราก็ต้องยืนข้าง ผู้หญิงใช่ป่ะ
ยืนข้างผู้หญิงแบบนี้คุณผู้ชมค่ะเพื่อนหญิงพลังหญิงนะคะแล้วก็สิ่งดีๆอะไรกันเราก็อยากจะบอกต่อด้วยคุณผู้ชมถึงโสดไม่โสดก็อย่าปล่อยตัวเองโทรมนะคะใช่ไหมจ๊ะเชอรี่